บันนี้วันที่27เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2 5 6 8เป็นครั้งที่56ที่ข้าพเจ้าในอดิเทระคองนาขอถวายเสียงสวดสัตยายรปสูตรพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาระยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอระเพัญอะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทินหนึ่งบทสวดจุนมเทวดา ชมันตาจักรวาลิสุอาตาหานันตุเทวตาสัตทมังมุนเลสสัสสุนันตุสักขโมกทังสักยิ่งยามีจารุปิชรีขันธเตจันทลิขีวิมานีทีเป็นลเทธิจามีตระลุวนักห่เฮขมาวัตถุมหินเกเตกุมภาจาจยังจุเทวชลมักสินลิวะมียักษันทปนาคาสันติตาสันติเกยังมุนิวัดและจันนังสาธทวโมมีสุนันตุธรรมสวรกาลูอัยยมพัทันตาธรรมสวรกาลูอัยยมพัทันตาธรรมสวรกาลูอัยยมพัทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเลนะพุทธังอภิปูเชยามะอิมินาสการเลนะธรรมังอภิปูเชยามะอิมินาสการเลนะสังฆังอภิปูเชยามะสามบทกาพระรัตนาไตรอรหังสมาสมุทโภพควาพุทธังพระคงตังอภิวาเทมิสวาคตัวพะคปตาธมุนธรรมังนิมัสามิสุปฏิปันโนภาของตัวทราบว่าสังฆูสังฆังนามามิ 4. บุตรสวดนมังกรสิทธิคาถานโมทัพระคะวะโตอะระหะโตสมมาสมุทัสสะนโมทัพระคะวะโตอะระหะโตสมมาสมุทัสสะนโมทัพระคะวะโตอะระหะโตสมมาสมุทัสสะ 5. บุตรสวดไตยสมณะคมนพปาถะพุทธังสระนังกฉามิธรรมังสระนังกฉามิสังขังสระนังกฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังกฉามิทุติยมปิธรรมังสระนังกฉามิทุติยมปิสังขังสระนังกฉามิตติยมปิธรรมังพุทธังสระนังกฉามิตติยมปิธรรมังสระนังกฉามิตติยมปิสังขังสระนังกฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสละนังอันยังพุทโธมีสละนังวรังเอเตนะสัจจะวชินะสุติมีหุนตุสปทานัตถิมีสละนังอันยังธรรมโมมีสละนังวรังเอเตนะสัจจะวชินะสุติมีหุนตุส 7. ปทานัตถิมีสละนังอันยังสังโฆมีสละนังวรังเอเตนะสัจจะวชินะสุติมีหุนตุสปทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร อิวามีสตังอีกังสมยยังพระกวาสกีสุวิหารติกปีละวัตุสมิงมหาวันิมหาตาปิกุสังคีนัสิกที่ปัจจมติหิปิกุสติหิสเปออิวะฮารันติหิทัศหิจุลกธาตุหิเทวตาเยปุญญยนันิปเรตาหุนติพระวันตังทัสนายยปิกุสังหันจะอาตะโคจตุนังโสตวัตสากายิกานังเทวานังอิตาสหิอายังโคพระกวาสกีสุวิหารติกปีละวัตุสมิงมหาวันิมหาตาปิกุสังคีนัสิทธิปัจจมติหิปิกุ กุสเตหิสเปหิวะอรหันตหิสัตตหิจโลกธาตุหิเทวตายปุญเยนันสนิปริตาหุนติภควันตังทัศนายากิปกุสังขันจะแกนุนัมไม่ยำปีนนะพระกวาเตนุปสังกมิยายิยามะอปสังกมิตวาพระเขวันตุสันติเกีปจะกะคาธาปัสเชยามาติอัตฉริโฑตาเทวตาเสยทาปิมันลาภิลาวาปุริโสสัมัญชิตังวาพระหังปเสีไยะภาษาลิตังวาพระหังสัมมิเชยะอิวะเมวะสุทาเวสุเทเวสุอัตระหิตาพระเขวันตุปารุระหุ ปุระโตปาตุระหังสุอตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังเทตาโคเอกาเทวตาภควันโตันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมยุยปรนาสมิงเทวกายาสมัคตาอาคาตตาตามหาอิมังธรรมสมยังทักิตเตยุวะอปราชิจสังคันติอตโคปราเทวตาภควันโตันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระพิคโวสะมาทะหังสุจิตตาอนาเกณะโนอนุอุชุกะมะสังสุสาทีวะนิตานิคะ แต่วาอินทรายนิรัลขันติปฏิตติอาจจะขัวปรารถนาพระกัมพูโตสันติเกอิมังคาทางอภัสริเชตวะชีลังจิตวะเปลิคังอินทขีลังโอหัจะมีชาติเตจารันติสุทาวิมาลาจักภูมาตาสุนันตาสุสุนคขาติอัตโคูปรารถนาพระกัมพูโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเดเคติพุทธังสละนังคตาสีนาเตนะคัสมิกอปายยปูมิปะหายยมนุษย์ที่ห่งเยวากาญญาภูริชนติติอริขุตัด เถาคูพัควาภิกขุอามันเตสิญปุญญนะภิกขเวทัสสุกโลกตาตุสุเทวตาตจนิปเรตาหุนติตัถาคตังทัสนัญญาพิสุขของขันจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตรรมาธานังอรหันโตุสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตาปรมายวะเทวตาตจนิปเรตาอหิสุงเสยธาปิไมหังเอตระหยยิงเยติเตภิกขเวภว,วิสันติอตานมัตธานังอรหันโตุสมาสัมพุทธา เตสัมพีพระขวันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปริตาพระวิสันติเสยธาปิไมหังอิตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิคิติยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทธิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาันสาศตุกังมนสิกโรทะพาหิสามิติเอวันเทวันติโหเตพิคุพระขวันตัวปะจักษ์โสสุปะขวาเอตาทบจะสิโลกม มนุษย์กษัมมิยถากุมภาปฏิสัทธาเยสิตาสิริขปลังเป็นตตาสมาหิตาปุตตุสิหาวลิสันนีลาลบังสามวิสัมพุนูโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามาวิลาพิโยปจเตยัตตวาวุณีกปิลวัตวีตะตุวอมันติยิสัทธาสาวกีศาสนีละติเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกรบูเตอาจัตปรมักกลุงสุตวาพุทธัสสาสนังเตสัมปตุลหังสุญญาณอมันุสานมัทธสนะสนังอภิเกตหาธรรมสนะขุงสหัสังอัตาสตเตลิง สตัาางเอเกสหัสสานังอมัทนุสานัมัทสุงเปเกนันติธรรมัทขุนที่พาะชาปรชาอุหังดันจาสพังอภิญญายับโอภิกขตวานทีจะกุมมาแต่ตัวอมันติยสถาสาวกีศาสนาอิทติเทวกายาอภิกันตาติวิชาอาตตาิกระบูยีโมหังกิติยิสามิกิราหิอนุปโสรสตตสหัสสาวยขาคุมภากะปิเลวัตวา อิทธิมันโตชิติมันโตววรณ์นับมันตัวยัสสสินุโมธรรมานาอภิกรรมมงคุลังสมิเติงวนังจะสหัสหิมะวตายะขานานตะมานิโนอิทธิมันโตชิติมันโตววรณ์นับมันตัวยัสสสินุโมธรรมานาอภิกรรมมงคุลังสมิเติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายยะขานันตะมานิโนอิทธิมันโตชิติมันโตววรณ์นับมันตัวยัสสสินุโมธรรมานาอภิกรรมมงคุลังสมิเติงวนังอิเกเตสุลัสสหัสสายยะขานันตะมานิโนอิทธิมันโตชิติมันโตววรณ์นับมันตัวยัสสสินุโมธรรมานาอภิกรรมมงคุลังสมิเติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานานะตบันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัสิโุโมทัมานาวิการมุงวิคุณังสมิติงวนังกุมภีโรราชกหิคูเวปุระสาวินิสนังพิญโยนังสตตะสหัสสังยะขานังปยิบุปาสติกุมภีโรราชกหิคูโสปะคัสสมิติงวนังปุริมันจัติสังราชาทัตตะระตูปัสสาติคันทพานังอธิปติมหาราชายะสัจสิสูปุตตาปิตสะผ้าอบุญธรรมนามหะพันลาอิทธิมันโตชิติมันโตวนะบันโตยสัสิโุโมทัมานาวิการมุงวิคุณังสม ข้ากิณจักรที่สังราชากุเวโรตัปปาษาเสติกบัณฑนังอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุตตปิตัสสะพ่อโหวนธ้ามนามมหปลาอิทธิมันโตชิตติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุท้มนาภิกามมงคุณังสมิติงวนังปัจฉิมนตรีที่สังราชากุเรโรตัปปาษาเสติกนาคานังอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุตตปิตัสสะพ่อโหวนธ้ามนามมหปลาอิทธิมันโตชิตติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุท้มนาภิกามมงคุณังสมิติงวนัง แต่ดั่งใจทิสังราชากุเวโรตับชาชิติยักขานังอธิปติมหาราชาจัสส,สิสโสพรพุทธปิตปิสระผู้โวอินทมานามาภะไหลอิทิมันโตุชิติมันตุนะมันตุยะสสินุโมธมานาภิกรรมุงพิพุนังสมิติงวะดังปุริมาทิสังทัตตาถูทัคินิวิรหะโกปัจฉิมีนาวิรรปะโกคกุเวโรอ,อัตดังทิสังจตารุติมหาราชาสมตาเจตุโรสิสา ถ้าทันละมานะอัตถังสุว่านิกระปิรบวัฏเวรได้สั่งมายาวินนทาสาอาคูวิชาณสาสถามายาโกเทนทิตุเป็นทิโตวิธุจักวิธิโตสหะจันทนุกรัมมสิทธโธจักกินุทันทุนิทันทุจักบรรมานุโอปามัญโยจักเทวสูตโจรมาติริจิตาเสโนจักันธภโมโนราชาชโนสโพอาคูปิจสจโคจีวัติมภโรชุยยาวัชสาเอเตยันยีจาราชาโนกันทภาสหราชุภิมูลธรรมานะภิกามงิคงสมิติวันังอัตถคุณนัสสปานาคาวิสาลสหัตัญจักากัมพลาสัตระอาคูปาายสหัญติิ ยมุนาทตารถาจะอาคูนาคายะสัสนงเอราวานันโนมหานาโคูสุปคาสมิติวดังเย,ยนราคาชีเสสาหารันติที่พาทิชาจักูวิสุทธาจาักขูวิหายยะสาธิวนาไมจัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังภะยันตานาคราสานามาสิสุปน,นาตเากีมักปากาสิพโทโทุทโธจันหิวัจจหิอุปหะยันตานาคาสุปันาสระัมะกังสุพุทงังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราจิตา ปาราตัววัสวัสเตเตอิอิทธิมันตุยะสัสโนโการละกันชามหาพิสมาอส,สุลาธานาวิกษาวิปปจิตติสุจิตเจจพหานาโทนมุจิสหาขาัตตันจับปลิปุตานังสภเวโรจนามกาสนัยอิตวาพระลิงเสนังาหูพัฒม มุปาขะมงสมัยโยธานิพระันติพิคุณังสมิติงวะดังอาปูจัตเทวปทวีจัตถโทวายโยจัจฉาขะมงวัุอนาวัุอนาเทวสุโมจัตยัสสะสหะมีตากรุณากายิกาอาคูเทวยัสสินูทศเสตีทัศธากายาสเพนะนัตะวันนิโนอิธิมันโตชิติมันโตวะน้มันโตยัสสิโนมุธามานาปิกามงพิคุณังสมิติงวะดังเวทูนจัตเทวสารีจะอัสมาจัตทุบียะมาจันทุสุปนิสาเทวจันทมาคูปรากิตาจุเลสุปนิสาเทวสุริยะมาคูปริตานกตานิปุริตววาาอคูเท อาคูมันทับวลาหกาวัสดังวัสดุเสถุสกุปาคับปูดินทัถุทัส,สิตีทัศธนากายาสเพน,นันนาตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตววันละวันตัววนตนสัสศิลูโมโทัมานาพิการมุงพิคุณังสมิวติงวังอาตะคูสันปูเทวาเชาลมามักกิสิขาลิวะอริตกาเจโรชาจัปอุมบาบุพานิพาสิโนวัลุนาสหาธรรมาจัปอาจุตตาจัปอนิชากาชุยเยและวิจิลาอาคูอาคู วาสวิน as ีสีโนทัศ uh, uh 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 เิราชธากายาสเพนนานัตวันิลนอิีิมันตชุติมันตวัันตยัสสสินโมธมนาพิกามงกลังสมติงวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสตมาทกิปตุสิกาอาูอาูมโนปตสิกาอาคูหันยุเทวาเยจะุหิสวสนีปรคมหาปรคาอาเทวายัสินุทัศเราชธากายาสเพนนานัตวันิลนุกีิมันตชุติมันตัวันนมันตัวยสสินุโมมนาาพิการมูกุัสุเาวิา สถานมติหราฆชามิสกาจายสสนุนท่านยังอาคาปุจจุนโนโยทิสาภิวสติทศิติสัทธากายาสเพนนัตตวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตนัตะวันโตยิสัสนิโนมุทมานาภิกามมุภิกรังสมิติงวันังเกมิยาตุสตายามากันทกกาจายสสนิโนสำพะสัมพิตการามัสเสสาทุติมานาจะอาสบานิมารัติโนอาคูอาทาคูปะรณิมิตาทศิตเตทัทธากายาสเพนนัตตวันิโน อิทธิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยศศสีดวงมุทัพมณะปิกามุงพิคุณังสมิติงวนังทศเสตเทวานิกายาสัพเพนานตตวานิโนนามันวัญเยนาการจงเยจิเยติศิศาสหะรู้วัฏจักรธมะขีลังอุตขาตินมะนัสาวะลังท่าขีโมฆะตรังนาคังจันทวัจจิตาติตังสะพามะปะระโตจะปุตตาอิทธิมันโตสหะทันนังกุมารโรติโสจะโสภะค้าสมิติงวณังสหะสสพามะโลกานังมหาภามพิตติตติอุปปัโนชิติมันโตพิสมากายโยเยสรีโสทศเสตไอสระอาคูปเจกวัตติโน เอสัตจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตที่จะสเพอภิกันตีสินธีเทเวสภามังคีมาราสีนาอภิกามีปันปัสสะกันหัสสะมันที่ยังเอิทธะกันตถาปันธะราคีนัมันธะมุตตบูมันตาปริวาริธรรมอาบุมุจิถากูจินังอิตเตติธรมหาเสนุกันหาเสนังอเปสยิปันนิณาตะละมหัจจะอัสรังกตะวะเพระวังยะถาปวุสโกเมโขยะถายันตุสมิชุโกสถาโสปตุวัทันติสังกุตุอัศยังวสี ตัาจะสปังอภิญญาเยาวกิกิตวานัจักุมารตรโตอมิติยศถาสาวกีศาสนาเลนะเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาทรรพิโขโบเตจะอัตตปมะกนุลสุตภาวะพุทธศาสนงวิตราเขหิปกามมงในสังนุบมปิอัญชยุงสภิวิตะสังขามาพะยาติตายาสสันโนโมทันติสาพุเตหิชะวากาเตชะนีสตาติแปดบุสวดธรรมจักรกบวัตนะสร อิวามีสตังเอกังสมัยยังพักกวาพาลานิสยังวิหาริทิอิสิปตณีมิคลายย์ตาตระโกพักกวาปัจักวัคคิยีพิกุอามันติสิทิวามีพิกเวอันตาบพไพรพิกิเรนะเสวิติพภาโยจายังการมิสุกาสุขันการิโนโคหีโนขมุปถุชนิโกอนาริโยนาตัสันหิโตโยจายังอัถลิโกอนะถายุโนโคทุกโคอนาริโยนาตัสันหิโตเโตเต t พิกเววูอันทีอัน อนุปัฏฐมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะคุ่กรณียะนักกรณีอุปสมัยาอภิญญายาสัมพูทัยะนิพานายะสังวัติกตมัจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะคุ่กรณียะนักกรณีอุปสมัยาอภิญญายาสัมพูทัยะนิพานายะสังวัติอายมิวะที่อยอ่ทางทีโกมะโคสียติทางสมาธิติสมาสังโฆสมาวจารสมากรรมตัวสมาอาชิวสมาวาิโมสมาสติสมาสมาธิ อยังโคสาพิคเวมะชิมาปฏิปทาลัทคะขเทนะอภิสัมพุทธาจะคู่กรณีญาณกรณีอุปสมายญาภิญญายาสัมปทายานิพานายาสังวัตติอิดังโคปนะพิคเวทุกขังอที่สัจจังใช้ทิปิทุกขาใช้ลาปิทุกขรามาละยำปิทุกขังตัวกับปริวัติวะทุกกาิโรธาลัส สุปายาสาปิทุกคาอภิเยหิสัมปโยโคทุโภปิเยหิปโยโคทุกโอยำปิดันนะละพันติตัมปิทุกขังอังกิเตระปจุปทานะขันธาอิทังโคปนภิกขเวทุกขะสมุทโยเลสัจจังยานยังเตระปโนภวิการนันทิระคาตะดาคาสะหะคาตาตัตตะตัตตะปิรันธินีเศยธีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขะนิโรธโออริยสัจจังโยตัสายยิวตันหายะเอเสสาวิราคานิโรธโอ จาคคปตินณสโคมุติอนารโยอิตังภูปนาภิกขเวทุกขะนิโรธคามิเนปฏิปทาเอเลสัจจังอาจจะมีวะอริโยทังคิดคูมะโขเสยทิทางสมาธิติสมาสสังโฆสมาวาจาสมากมันตัวสมาอาชิวะสมาวายโมฯสมาสติสมาสมาธิอิตังทุกขังเอเลสัจจัญติมีพิกขเวบุเพอนุสตเทสุตมีสุจักอุปปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาติอุตปาทิอารมโกอุตปาทิ ตังคคปะลินตังทุกังและสัจจันปิลินเยนยันติมีพิกุเบวุปเพอนุน้นสุเทสุธรรมีสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาอุตปาทิอะโลโกอุตปาทิตังคคปะลินตังทุกขะและสัจจันปิลินญาตันติมีพิกุเบวุปเพอนุน้นสุเทสุธรรมีสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาอุตปาทิอะโลโกอุตปาทิมีตังทุกขสมุทัยุยเลสัจจันติมีพิกุเบวุปเพอันโน้นสุเตสุธรรมีสุดจักขุงอุตตตตตปปปปาาาาาิิิิัญญอออุุุชนโก จังโคปันนิตังทุกขะสมุทัยโยอเลสสัจจังปะหาตับพันติเมพิกะเวปุเพอนันตุสตีสุทเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิจังโคปันนิตังทุกขะสมุทัยโยอเลสสัจจังปะหีนันติเมพิกะเวปุเพอนันตุสตีสุทเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิอิตังสุกขะนิโรธโยอเลสสัจจันติเมพิกะเวปุเพอนันตุสุตีสุตตตปปาาิัญญ ตังโคไปนิทังทุกขะนิโรธโอริยสัจจังสัจจิกาตัพันติเมพิกเวบุเพอนุสตเตสุธรรมีสุจักุงอุตปาทิญานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิตังโคไปนิทังทุกขะนิโรธโอริยสัจจังสัจจิกะทันติเมพิกเวบุเพอนุสตเตสุธรรมีสุจักุงอุตปาทิญานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิอิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมพิกเวบุเพอนุสตเตสุธรรมีสุจักอุตปาาทยนังอุตปาทิ ตังโคบันไดทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอาริสัจจังภาเวตพันติเมพิกเวบุเพอนรุสุติสุธรรมีสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิพิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิตังโคบันไดทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอาริสัจจังภาเวภาวิตันติเมพิกเวบุเพอนรุสุติสุธรรมีสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิพิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิดาวิกิวันจะมีพิกเวอิมือศีุจะทุศูรเอเสกิศูรเอวังติปฤพิตังท พิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพามเกสัตสภามนิยาประชายาสเทวะมนุส่ายะอนุตตังสมาสมุทิงอภิสมุตโตปจัญญาสิงยาตัวจะโคมีพิกเวอิมิสุจตุสุอเลสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัตสากาลังยะถาภูตังยานันั่งสันังสุวิสตังอโหุสิอัตหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพามเกสัตสภามนิยาประชายาสเทวะมนุส่ายะอนุตตังสมาสมุทิงอภิสมุตโตปจัญญาสิงยานันจะบปัมีทัศนังอุตตปาปิอุกะ อกุปาเวมิมุติอายะสมันมันติมาชาตินาติธานิปุพะปุนาภาโวติอินทามะโวจับภะควะอันตมะนาปัจจวัคขิยาภิกขุภะควะตูเพียรปาญสิตังอันทิเปนันทุอายะสมันจะปัญะเวียกัลัยนัสมิงปิญญามานิอายะสมันตูโกธัญสัตวิเชลตังวีตมะลังธรรมะจับผงอุตปาธิยังกินจิสะมูทธธรรมมังสาพันนิโรธธรรมมันติ ภวติวัติจะพักวัตตาธรรมจักเกวกุมพาเทวสัะธรรมุสสะวิสุงเอตามภควาภารานิสิยังอิสิปตนีมิกายออนุตตะนังธรรมะจากังภวติตังอปติวัติยังสัมนีนรวาพมณีนราวาเทวินราวาพมุนนาวากิริจิกวาโนกัสมินติกุมพานธางเทวานังสตังสุตวา เจตุมหาราชิกาเทวสัตธรรมนุสรวิสุงเจตุมหาราชิกานางเทววนางสตังสุตวาตาวัติงสาเทวสัตธรรมนุสรวิสุงตาวัติงสานางเทววนางสตังสุตวายามาเทววัสสธรรมนุสรวิสุงยามานางเทวมนางสตังสุตวาตุจิตาเทววัสสธรรมนุสรวิสุงตุจิตานางเทววนางสตังสุตวานิมมานะลัตตีเทววัสสธรรมนุสรวิสุงนิมมานะลัตตีนางเทววนางสตังสุตวา ประเดนนี้ม่แต่สวัสดีเทวสัรธรรมนุสชาวิสุงประเดนนี้ม่แต่สวัสดีนางเทวานางสสตังสุตวาพัมมกการยุกาเทวสัรธรรมนุสชาวิสุงพัมมกการยุกานางเทวานางสสตังสุตวาเอตามพระขบตาภาลังนิสัยอิสิปตนิมิตรกถาเยอนุตตังธรรมะจักกัรปวัตติตังอปิติวัตติยังสมนีนวาพัมมณีนวาเทวีนวามาเรนวาพัมมุนาวาเจนสิกวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะเคหะนะเตนะโมหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัตโตอัวอภุกคัตคันจิอายสัต จากทัศหาสีโลกธาตุสังก ap ัมปิสัมปะกัมปีนั so ่ปแเวทีอัปปาอนุจัลลาโลโอปาโซโลกกปาตุละโหสีอัติกรรมิวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภะวาอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตตะโพกทันโยอัญญาสิวัตตะโพกทันโยติอิติหิหังอาจสัมปันโตัญญาสิวัตตะโกทันยะอัญญาโกทันโยเตถวานามังอโหสิติ สิบพุทธานุสติอิทิปิโสภควารหังสมาสมุทโธวิชญาณะสัมปันโนสุขโตโลกวิถุอนุตตรปุริสธรรมะสาเนติสัตาเทวมโนชาหนังพุทโวภควาติสิบธรรมานุสติสภาคะธาตุภควตาธั้งหมดสันทิติโกกกาลิโกเฮปสโกโอปันญิโกปจตังเวทิโพวินโยหิตีสิบเอ็ดสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะโขตัวเาวกะสังโฆอุจุปฏิปันโนภะโขตัวเาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะโขตัวเาวกะสังโฆสามีจุปฏิปันโนภะโขตัวเาวกะสังโฆยะทิฏังจตาริบริษัยยุคานิอัถาปุริสุบุคคลาเอสสะภะโขตัวเศร้าวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยท้าหิเนโยอัญเชลีกัลเลเนโยอนุตตรังบุญยักตตังโลกัสสาติสิบสามพระคาถาชินบัญชร ทายาสนากตถาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังและสังยีไปวิงสุตรนราสภาตันงทังกราทโยพุทธะอัตวิสตินายกะอภีปฏิทิตาไมหังมัตถกเตมุนิสลาชีเสปฏิทโตไมหังพุทโธธรรมุทธวิโดเจนีทังโฆปฏิทโตไมหังอุเรสภะคุณาโรออัทเยไม่อนุรุตโตสาริปุตโตจะทักขินีโกทันโยปิฏพะสมิงมุขลานุเจวามเกทักขินีสาวนีไมหังอภาสุงอนันทลาหุลากัสโปจามหานาโมอภาสุง วมัสโตะเกเยสตโตปิธิภาคัสมิงสุริโยมวัปปังกัโรวิสิโนสิริสัมปันโนโสพิโตปุณิกุงขะโบกุมาระกัสโปเทโรมหิสีจิตตวาตุโกโสเมหังมัทนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุรนังคุลิมาโนจะอุปาลีนันทศีวลีเทละปัจจายอิมิชะตานันทนาลเตตีลกามะมัเทสาสิติมหาเทราชิวิชิตาชินะสาวกาเอตัสิติมหาเทลาชิต ตวันโตชินุรสาชาตันตาสิลเตชินะอังคังเคสุสันติตาตะนรงปุลิโตอาสิทักินิมิตาสุตะกังแะชักขังปัจจุโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันธโมลปะดิตันจะอาตานาติยะสุตะกังอากาสิเถริยังอาสิเสสาปกาละสันติตาชินานานาวรัสังยุตตาสกัปปะกาละลังกตา วาตาปิตาธิสัญชาตาพาหิรชาชตุปัทถวาเอเสสะวิริยังยันตุอนันตชตนตนววิตเตนะเตศสาวสโสเตมเตะกิจิจนะสะทาธรรมพุธทธปัจเชเลชินาปัจฉรมาชิมหิมหาลันตังมหิงตะเลสถาปะเรนตุมังสะเพเตมหาปุริสา,าสภาอิจเจวะมันตุสุกตุสุระโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสะทมา พระวปาริโตจรามิชินาปัจเรเตรีสิบสี่อุสวดภาของมหาการพาหุงสหสมภินิมิตสาบุทฐานตังคีเมฆลังอุทิตโคลาสเสนามาลังทานาทิธรรมมวิทินาชิตตวามุนินทัวแตนเตศส,สาโพลิเตชะใมังครา,านีมาลาติเลงกัยังพิจุตพิรษะพระรติงโครัมปนาวะมักกามักขัดทยายะขังแันที่สุทันมวิทินาชิตตวามุนินทัวแตนเตศส,สาโพลิเตชะใมังครา,านี นาลาคิลิงขชาวิลังอติมาทภูตังทาวาคิจัก,กมัจนีวัสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิจตวามุนินโทตันเตชะสาปวนถุเตเชียมังคลานีโมคีตะขัดกมติหัตตัสุธารุนันตังทาวันติยุปชนปะปะฐังปุลิมาระวันตังอินทีปิสังขตมโนจตวามุนินโทตันเตชะสาปวนถุเตเชียมังคลานีจตวานักัตถมุทธลังอิวัคะปิณียา,ายจินใจยะตุวัจจะ นังชายกายามัตเชสันเตนโสมมิตินาชิตวามุนินโทตันเตสซาพวนดุเตเชยมังคลาณีสัจจังวิหายามัติสจักระวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทพูตังปัญญาปฏีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตสซาพวันตุเตเชยมังคลาณีนันโทรปรทันทัพุชคังวิพุธังมหิตติงปุติน,นาเทระพุชเคนาธมาปยันญต ยิทูปเสีกบุตินาหิตตวามุนินโทตันเตสสาปอนุเตเชียมังคลานิทุกขาหิติทุพุชเคนาสุธัตตหาถังพรหมังสุวิชชุติมิตรทิบกาทิธานังนานาคาเทมาวิทนาชิตวามุนินโทตันเตสสาปอนุเตเชียมังาลาาาคลานิเอตาปิพุทธยจมังคลาอัตธาขาโยวาจโนที่นั่งที่นึ่สารเตเตมะพันติหิตวามเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมคฆังสุขังอธิคขมียนาโรสปัญโยมหากุลิโกนาโทหิตายาสพพปะนีนางปุเรนตวะปะเรมีสัพภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะหุตติเชยมังขลังเชยันโตภูธิยาโมเลสักกายนางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชโยโหหิตยัสุเชยมังคะเลอัปปาชิตปัญลังเกสีเสบุติมัทธวิโปคะเลอภิเสกเกสภะพุทธานังอคาปัตโตปะโปเดติสุนักตังสุบังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมุ มุตโตจะสุยิตังสภามจาริสุปทักกินังกายากรรมังวาจากกรรมังปทักกินังปทักกินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวานะละพันตเถปทักคินีปวันตุสาพมังครังละขันตุสาพระเทวตาสภพุทธานภาเวนัสธาสุทีปวันตุเตปวันตุสาพมังครังละขันตุสาพระเทวตาสภธรรมานุภาเวนัสธาสุทีปวันตุเตปวันตุสาพมังครังละขันตุสาพระเทวตาสภสังขานุภาเวนัสธาสุทีปวันตุเต 1ิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูปีเขเลโพธิคขเลเตหิงเตหิงย <c oughs> าธรรมะเนนะักพะวันตุปุชิตาสุทิงกะโลนเตหาบะามะมันทะเลทีลาปจ,จ,าาจัมมัชยานวกาบจะพิกะโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสากาคามาจะาทิสานิขามาจะอิสาราสปานภพุาสุกิตาพระวันตุเตทลาพุธาเยเปีตะ อันทศสมภวะสันเซชชาตาอัตภูปปายิกานิญญาณิการธรรมะวนังปะจิตเจเตสเพปิทุกสักกะดงตุสังก่ยังหาตุสจีรังสตังธรรมโมธรรมคขลาจบุคลาสังโกหุตุสมังคุวัตถายาสัิตยาจะอัมเอระคันตุสัทธโมสัมเพปิธรรมะปะจาริโนผุ้ทิงสัมเรณญามะยิมีอริยปเวทิเตปสัญนาหุตุสัพเพปิปานิโนผู้ทศสาสนี สัมมาทังปวิชฌนตุกกลิทัปปุปัสสตวุวิธิภาวะยาสตานังสมิทิงเนตุเมธนิงมาตาปิตาติอจระชังนิจจังรักขันตุติปุตตะกังอิวังธรรมิเจราชาโน,าานป,าชานปะชักรักขันตุสัพพทาสิบหกเทวตาอุ โยชนะคาถาทุกขปตาชนิดทุกขาพย,ยาปตาชนิดพยาสุกับปตาชนิสกุกาหุนตุสเปปปาณิโนอิตรวตาจามีหิงสันธังม,มุญญาสัมพันธัสนงสะเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังรัันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพทาคา,าวนาพิรตตาหุนตุคาเชนตุเทวตาคาตา <c oughs> สิบเจ็ดสุบังคลคาถา มุณตุสัพพังสุ망ัง a รังนะคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังมุณตุสัพพังสุ망ัง a รังนะคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังมุณตุสัพพังสุ망ัง a รังนะคันตุสัพพเทวตาสัพพสังกานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง สัพเพุทธาภรัตตาปจิกานันเจงพระงอรันตาจัตติชนะละขันพธรมิสพโสสพพุทธาภรปตตาปจิกานันเจยงพระงอรันตาจัตเชนะละขันพธรมิสะพโสสพพุทธภรัตาปจิกานัเจยงพระงอรันตาจัตชนะละขันธรมิสพโสสัพพุทธภรัตาปจิกานัเจยงพระงอรันตาจัตชนะละขันธรมิสะพโส สัพเพพบุตาภรรปตาปจิการัญจีขงพลังอรหันตานัจติชนะละขันธ์พันธมิสัะพะโสสัพเพพบุตาภรรปตาปจิการัญจีของพลังอรหันตานัจติชนะละขันธ์พันธมิสัะพะโสสัพเพพบุตาภรรปตาปจิการัญจีของพลังอรหันตานัจติชนะละขันธ์พันธมิสัะพะโสสัพเพพบุตาภรรปตาปจิการัญจีของพลังอรหันตานัจติชนะละขันธ์พันธมิสัะพะโสสัพเพพบุตาภรรปตาปจิการัญจีของพลังอรหันตานัจติชนะละขันธ์พันธมิสัะพะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสว์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสรางยายบูตส่วนมนุษย์ะสูตรพระประหลิศและพระคาถาเหล่านี้คล้อความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พุทจากทุกไปทั้งปวงของให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุถนาในการสวรสางยายมนุ์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุนถานาแล้วโปรดอนุเอพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดสถีเรียนยอดสถีเรียนมนรโคของหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปียบด้วยอนุภาพแห่งพรระปิิิิตจักกกสสสศด์ททุุาาเอญธ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจ,จิตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพระทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพลมลีส่งถึงผู้มีจิตทารร่วมสวดมนต์เจริญจ,จิตภาวนาทุกท่านขอ,อ,งอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง้ลจากความทุกข์กายทุกอย่งทั้งสิน้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจะิญต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยเทลสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนาญาณกรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญรั้งเรืออายุวงพิับครอบรัยทธุ